Mia and R J Family ยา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 ยพี่ค่ะวันนี้มีอามาเล่นชายนะคะ
ค่ะวันนี้น้องมีอากับน้องอาเจจะมาเล่นทรายวิทยาศาสตร์นะคะ มีอะไรบ้างมีอาไหนดูซิมีอะไรบ้าง
มีที่ปั๊มม
มีอะไรบ้าง
ี มีที่ปั๊มและก็มีอุปกรณ์
นี่นะคะก็จะมีอุปกรณ์จะมีทรายนะคะ ในหนึ่งชุดนะคะ คุณแม่สั่งมาหนึ่งชุดเขาก็จะมีทรายหนึ่งสีนะคะ
ว้าว
อันนี้ทรายสีชมพูคุณแม่สั่งเพิ่มไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ นี่ก็จะมี เอ่อตัวปั๊มรูปสัตว์นะคะ ตัวปั๊มรูปเอ่อปราสาทนะคะ แล้วก็จะมีตัวเป่าลมเป่าลมที่ใส่ตรงนี้นะคะ
น้องตาน้องหนู หนูตึ
อ่ามาเล่นกันเลย
เอาสีชมพู
โอ้โห
เขาอย่าไพ่ คอนสอง เอาค่อยใส่ไป เขาทำให้มันเรียบเรียบ มันฉุดน่ารัก
มันมันหกพื้นลูกมันหกลงพื้น เดี๋ยวนะหรือคุณแม่ช่วย
มันไม่ติดแต่แม่มันมันไม่ติดในมือเลย
เป็นทรายไม่ติดมือด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวคุณแม่
นี่เลย
เดี๋ยวคุณแม่จะมาลองทำให้ดูนะคะ เราก็เอาตักทรายใส่ลงไปก่อน
เป็นชายเหมือนนุ่มนี่เมย์อะ
เป็นทรายวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วเราก็จะมาปั๊มกันเลยนะ
เอา
นี่เดี๋ยวเราจะคุณแม่จะลองให้ดูปั๊มนะคะ หนึ่งสองสามปุ๊บ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย
แม่ตั้งตรงนี้นะ ทำลูกตา เอ
ไหนลองรูปอื่นซิโอ้นี่ รูปดาว แล้วก็จะมีนี่นะคะ
เฮ้ย
ว้าไหนดูมันเป็นยังไงไหนดูซิ โอ้โห เป็นดาวแบบนี้นี่เองนะคะ ไหนลองเอารูปอื่นซิมีอาโอ้มีรูปอะไรบ้างเอ่ย มีรูปอะไรบ้างปั๊มระหว่างตัวนี้ค่ะน้องมีอา ให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆจะได้เห็น
เอาลูกเต่า มาเที่ยวกลัว ตามมาเล็ก
อืมใส่เลยใส่ให้เต็มเลยเหมือนเหมือนเล่นทรายเลยลูก
เกิน เป็นชายเหรอ
แล้วมาปั๊มตรงนี้นะให้เพื่อนๆดูด้วยนะ
เราทำยังไงแม่
อ่ะ
ทำยังไง
เสร็จแล้วก็มาโปะลงแบบนี้เลย ไหนดูสิ
เหงื่อเหงื่อเข้าอ่ะ เออ
ว้ายเอาใหม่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  เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ เมียไม่ลองทำมันอื่นบ้างอะคะไหนทำปราสาททำอะไรเนี่ย
หนูทำอันนี้
อาเจทำอะไรคะ
อะไร
<laughs> อาเจ อาเจทำพื้นเปื้อนหมดแล้ว อาไหนมีอาทำ ทำเป็นรูปอะไรเอ่ยเนี่ยมีรูปเยอะแยะมากมายเลย
ทำเป็นลูกนี้ หนูทำเป็นลูกนี้ค่ะ
โอ้โห ทำเป็นรูปอะไรคะ
ลูก
ไหนดูรูปอะไรเอ่ยโอ้โหรูป รูปเอ่อที่ตักนะคะ
ไม่ใช่เชือกว่า
โอ้แล้วก็มีที่จิ้มจิ้มด้วย
แม่
โอ้เป็นจิ้มเป็นรูปเลยอ่ะ รูปอะไรคะ
มีลูกบ้าน
โอ้ไหนดูสิไหนคุณแม่ดูสิ อาเจอาเจอาเจได้ตรงนี้
นี่ไง
ว้าวเป็นรูปแบบนี้เลย
อืม
เป็นรูปเหมือนกำแพงอิฐเลยนะคะ ว้าวปราสาท
อืม ทำเป็นรูป
โอ้โหตอนนี้เละไปหมดแล้วนะคะ ว้าวสวยมากเลยโอ้โหดูน้องมีอาทำสวยมากเลย ตอนนี้ทรายผสมกันเป็นสองสีไปแล้วนะคะ โอ้สวยจังเลย เดี๋ยวมีอาขอตัวไปเล่นก่อนนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมีอากับน้องอาเจด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนมีอา บ๊ายบาย
คุณค่ะบ๊ายบาย